ว่าถ้าซื้อหวยอ่ะ ถ้าตัวเองฝันอ่ะ
ครับ
คือถ้าฝันแล้วซื้อว่าตัวเองฝันอะตัวเองฝันอะ
ครับ
ถึงจะถูก
ครับ
ถึงจะถูก
ถือว่าถูกเลย
ถ้าไม่ฝันไม่ถูกถูกมาตลอดอ่ะ
หลายที่ ถูกมาตลอดเลยสิบห้างวดแล้ว
ใช่ไหม
ได้ตัวใดบอกแน่
ส่วนรัฐบาลไทย
เลขธูปเลขธูป
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
สองแปด โอเคแล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ สาธุ สาธุไผมา ไหว้ตาเซตาจันหมองนี้ก็ขอให้ ดลบันดาลให้ประสบผลสำเร็จสู่ๆอย่างเด้อคิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นครับ คิดเงินให้ได้เงิน คิดทองให้ได้ทอง คิดในเรื่องหน้าที่การงานก็ให้สำเร็จสำเร็จ สาธุ สาธุ ขอให้ถือขอให้ถือ ขอให้สามตัวตรงๆสองตัวตรงๆเด้อ สิจุดธูปบ่ครับ ขอโศกนำแหน่เด้อ สาธุ สาธุ ขอให้สำเร็จสำเร็จ อือฮึ ให้ผมเอาขอโชคนำแหน่เด้อครับ เด้อ
ที่กำลังจะจับปิงปองนะคะ
มันสิลวกมือ <laughs> หือ มาแต่ไสเนาะครับ
นี่ค่ะอยู่นี่แหละค่ะ
อยู่ศีขอนี่เอง อ๋อ มาบ่อยบ่ครับ
ครั้งแรก
ครั้งแรก โอ้ยเพิ่นมักให้ตัวเทื่อแรกนี่
แม่นเนาะ
ตาเซ ยายมีตาจันเพิ่นมักให้ให้คนมาเทื่อแรก
เดี๋ยวหนูจะเอารถแห่หนูมาเล่นให้
ถ้าให้สิได้เอารถแห่มาถวายเลย
สิมาเต้นนำเด้อสัน
สิมาเต้นนำ <laughs> เต้นนำ
ขอกับ
ตาเซเอ้ยตาจันเด้อเพิ่นถ้าเพิ่นถือเพิ่นสิเอารถแห่มาเด้อ ให้เพิ่นมีโชคมีลาภเด้อถ้าอยากเต้นอยากรำน่ะ
ก็ขอตายายอีก ขอโชคขอลาภกับที่นี่แหละ
นั่นมาเร็วค่ะเก่ามาเลย
ของใครของแกเหรอ ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่สิบ เพราะว่าต้นเดือนมันก็เก้าเก้าหน้าเก้าหลังแล้วเก้า
ถูกสิบห้างวดแล้ว
ถูกสิบ
จากตรงไหนตรงนี้เหรอหรือว่าที่หลายๆที่
ถูกมาตลอดอ่ะ
ถูกมาตลอดเลยสิบห้างวดแล้วอุ้ย งวดนี้ผมขอด้วยเด้อ
รอบที่แล้วก็พี่ใต้ออกรถเก๋งไป
อ๋อ งวดนี้ขอด้วยนะครับสิบห้างวดนะสาวสีขอนี่สาวสีขอเด้อนี่
ห้ามหก
ถือมาแล้วสิบห้างวดแล้ว
หางวด
ต่อไปงวดที่สิบหก คนสุรินทร์ทีวีขอนำเด้อ
ปกติ ปกติได้จากไหน
ค่ะ
มีที่มา แต่งวดนี้กระซิบได้ไหมมาได้หรือยังงวดนี้
ยัง
ยัง เอาจากตรงนี้แหละเนาะ
เพราะว่าถ้าซื้อหวยอ่ะถ้าตัวเองฝันอ่ะ
ครับ
คือถ้าฝันแล้วซื้อว่าตัวเองฝันอ่ะ
ครับ
ถึงจะถูก
ถือว่าถูกเลย
ถ้าไม่ฝันไม่ถูก
อ๋อ ครับ
อ่ะลุงป๋องยกเลย ลุงป๋องไม่จับใช่ไหม ขอฮานอย เอาตบยกมาเลย
สิบห้างวดติดไม่เคยพลาด
ยกเลยจะเป็นไร
ถูกสิบห้างวดแล้ว
ครับ
ยก
สาวสีขอ
ยก
ยกมือก่อน
เลขอะไรคะพี่
เลขเจ็ด เลขห้านั่นเจ็ดห้าตรงทะเบียนบ้านแล้ว เจ็ดห้าตรงทะเบียนบ้านตาจันแล้ว
กำลัง
ห้าอีกแล้วนั่นห้าห้าเจ็ดห้าห้านั่น
สิบห้าห้า
สิบห้างวดยังไม่พลาด ต่อไปงวดที่สิบหกนะครับผมก็จะขอด้วยนะครับ
ไม่ใจแล้วก็เหลือแล้วตัวนึงเนาะทำไมฉันจำได้แต่เบิ้ลวะ เลขห้าห้านี่สามสาม
เลขอยู่ในดวงใจเลยบ่ตัวนี้ ตัวใดนะมันมาหอดตัวเก่าเก่าสองแล้ว
ไปไปขอเขาที่แรกไปขอเขานี่ซื้อเขาสามพันเขาบ่ขาย
เหลืออีก
ต่อกันไปต่อกันมา
อืม
ตัวไหนครับตัวที่สามในดวงใจ
ตกลงแล้วเขาเดียวนี่เจ็ดพัน เลยแต่ตกลง
ตัวแรกได้เก้า
มันมีสองขางอีกขางหนึ่งเขาบ่ขายเขาไป
อันนี้ของรัฐบาลใช่ไหมครับเลขทูป
ของรัฐบาล
เป็นเขากล้วยเผือกฝ่าพา
งวดงวดประจำวันที่หนึ่ง
แต่ธรรมดาฝ่าพากับบอบอปันใดครับเป็นเขากล้วยเผือกฝ่าพานี่ หาอย่างแห้งผู้ที่เขาเป็นอาจารย์เขาเล่นทั้ง ไสยศาสตร์ทั้งหยังหมู่นี่เขาต้องการเป็นอันดับต้นๆเลยแหละ
นะครับคุณน้องคนนี้นะครับบอกว่าถูกมาทั้งหมดแล้วสิบ
แถวบ้านมันมีตั้งแกะ
ห้างวดนะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวต่อไปงวดที่สิบหกเนอะ
แกะสลักแถวบ้าน
เดี๋ยวมาลุ้นกันงวดประจำวันที่หนึ่ง กุมภาพันธ์พุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ
หายากอันหาจักสิหาของคนใด
ห้านะครับ เลขธูปตอนนี้กำลังนั่งรอลุ้นกันอยู่ ดีสักครู่
ไอ้น้ำได้แม่
ดีสักครู่อดใจนิดนึงอดใจนิดนึงนะครับสำหรับเลขธูป
ครับ
น้องศรีขอรภูมินะครับ ตอนนี้ได้มาแล้วก็คือห้าสองเดี๋ยวรออีกลุ้นอีกตัวหนึ่งนะครับ ลุ้นอีกตัวหนึ่งว่าจะเป็นเลขอะไร เดี๋ยวเรามาลุ้นกัน
ประคำมูนี่ก็เฮ็ดเองหมด ไม้แก่นขามเฮ็ดขายไม้แก่นขามนี่เฮ็ดขายเสร็จละพัน
ตัวใด
นี่ไม้มันหมดแล้วเขาเหมือนกับว่าคนสั่งหลายจนเฮ็ดตามบ่ทัน ขายไปแล้วยี่สิบกว่าเซน
นั่นแหละครับ
สั่งมาอีกยี่สิบเซนมีไหม
แค่สองสี่
แต่แล้วนี่ตอนไหนมีแกนขามก็อันนี้ก็บอกน้ำในเด้อ
เดี๋ยวมารอลุ้นกันนะครับเดี๋ยวมารอ
ไม่แปดก็ศูนย์ ลุ้นกันก่อน
ตอนนี้ รออาจารย์น้อยอยู่เนาะ
รออาจารย์หน่อยครับ
อาจารย์น้อยนะครับกำลังเตรียมพิธี
อาจารย์หน่อยกำลังเตรียมพิธีอยู่ฝั่งคุณ
เตรียมตัว
เรามาลุ้นเลขสาวสีขอก่อน ว่าสิ
สาวสีขอ
เออว่าสิ
สิบห้างวด
สิบหางวดต่อไปงวดที่สิบหก
สิบห้างวดซ้อน สิบห้างวดซ้อนนะครับ วันนี้เพิ่งมาขออีกนะครับมาขอต่ออีก นะครับ มาขอรัฐบาลลาวโดยการจัด ปิงปองนะครับได้เจ็ดสี่ศูนย์นะครับรัฐบาลลาวเด้อ นะครับรัฐบาลลาวได้เจ็ดสี่ศูนย์ ลุ้นเลขทูปรัฐบาลไทย
ตัวใด ตัวใดจะว่า ตัวไหนครับ เห็นหรือบ่ ตัวใด เก้าสองแปด เห็นเก้าสองแปดเก้าสองแปดนะครับคุณผู้ชมช่วยพิมพ์กันหน่อย ช่วยพิมพ์กันหน่อยสาวสีขอนะครับ
เก้าสองแปด
งวดต่อไปงวดที่สิบหกเด้อกระซิบเบาๆกระซิบเบาๆเดี๋ยวจะมือสิอันจะมือสิอัน
จากอาจารย์แล้ว
ฮะ กระซิบเบาๆเดี๋ยวจะมือสิอัน
อาจารย์อาจารย์ทำแล้วอาจารย์
อาจารย์ ดูอาจารย์
ได้แล้วนะครับเก้าสองแปด เก้าสองแปดนะครับ น้องผู้เดินทางมาขอนะครับผมได้เก้าสองแปดเด้อ
เก้าสองแปด เก้าสองแปดนะครับ
นะครับรัฐบาลไทยได้เก้าสองแปด ส่วนรัฐบาลลาวได้
ระวังรถนิดหนึ่งนะครับได้เท่าไหร่เบอร์หนึ่ง
ได้ รัฐบาลลาวได้เจ็ดสี่ศูนย์ใช่ไหม
ได้เท่าไหร่บอกไง
ส่วนรัฐบาลไทย
เลขทูบเลขทูบ
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
สองแปดขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆสาวสีขอสาวสีขอนะครับ
สิบห้างวดซ้อนเนาะ
ทั้งสวยทั้งหน้าตาดีแล้วก็ให้เลขด้วยเก้าสองแปดนะครับตอนนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับสำหรับ
ตอนนี้เราก็จะไป
สาวศีขรภูมินะครับถูกมาแล้วทั้งหมดสิบ สิบห้างวดนะครับต่อไปงวดที่สิบหกต่อไปงวดที่สิบหกนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามารุ้นกันงวดที่สิบหก จะ เป็นอย่างไรก็ขอให้โชคดีเด้อขอให้โชคดีขอให้ถูกสองตัวสามตัวตรงๆเด้อสำหรับอ่าที่ผู้ที่เดินทางมาหลายๆพื้นที่เนาะ อ่าสำหรับสาวศีขรภูมิก็ขอให้ถูกสองตัวสามตัวก็แล้วกันนะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับที่แบ่งปันกันแบ่งปันกันแบ่งปันโชคแบ่งปันลาภ ให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ เนี่ยนะครับดูฝั่งโน้นนะครับสาวศีขรภูมิ บอกว่าได้ตัวเลขแล้ว สอง เก้าสองแปดนะครับเก้าสองแปดนะครับ
อืม
นี่นะครับ เก้า สองแปดเก้าสองแปดนะครับ เก้าสองแปดเด้อ
แปดเออแต่ก็เอาไปอีก แปดไหนแปดหก เออหกหนึ่งแปดหกหนึ่งถึงเจ้าละ
ถ้าฝันว่าได้ของนี่ยังไงก็ถูก
ใช่
อ๋อต้องฝันก่อน
ใช่
ถ้าฝันแล้วคอมเมนต์มาใต้คลิปด้วยเด้อ
ค่ะ
เออเลือกได้ตัวไหนก็คอมเมนต์มาให้หน่อย
ฝันว่าได้ของนั่นของนี่ยังไงหนูมั่นใจเลยว่าถูก
นะครับ ว่าถูก
ใช่
อ๋อ ครับ ขอบคุณหลายงวดนี้ก็
ใช่ค่ะ
ได้ตัวใดบอกเนี่ย
ส่วนรัฐบาลไทย
เลขทูบเลขทูบ
เก้าสองแปด
เก้าสองแปด
สองแปด โอ้ฝันฝันแม่นๆฝันว่าได้ของเด้อ สาธุสาธุ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ